สบายดีท่านผู้ชมทุกทุกคนเนาะ มื้อนี้เขยภูไทจะพามาเลาะโลตัสพามาเที่ยวโลตัสเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะพาเขาไปเบิ่งข้างในสิมีหยังแหน่โลตัสนี่ ใหญ่อยู่พี่น้องโอ้ โลตัสบักใหญ่พี่น้อง มองจอดรถก็กว้างขวางอีหลีป๊อดใหญ่อีหลี พี่น้อง โอ้ เขยภูไทก็ทำงานล้างรถพี่น้องอยู่ใกล้ๆรถข้างโลตัสนี่แหละ โลตัสพระราม 3พี่น้อง เขยภูไทจะพาเลาะโลตัสพระราม 3เนาะ มาแล้วก็ไปดูกันเลยพี่น้องครับภายในมีหยังแหน่ โอ้ทางเข้าโลตัสก็มีรองเท้าลดราคาพี่น้อง700 บาท790 690มีร้านขาย อุปกรณ์ ล้างรถพี่น้อง790 690พี่น้องรองเท้าแต่คูมงามเด้อ อ๋อ อยากได้อยู่พี่น้อง ข้างนั้นก็เป็นรองเท้า ใช้เล่นพี่น้อง เยอะแยะเลยไป แล้วก็พากันเข้าไปเลย มีหม่องขายเสื้อผ้าเนาะพี่น้องกางเกงงามๆกางเกงสร้างพี่น้อง อือฮึ มันได้ลงเนาะ หรูหราอลังการพี่น้อง เครื่องประดับก็มี คนเยอะแยะ คนหลายอยู่พี่น้องอากาศร้อน มีไก่ KFC นำพี่น้อง ไก่ KFC นำเด้อ ขึ้นไปได้เลื่อนกันพี่น้อง มีร้านขายทองนำเด้อ โลตัสก็มีร้านขายทองนำ ขึ้นไปได้เลื่อนกัน นี่คือการขึ้นบันไดเลื่อนพี่น้อง มีร้านขายโทรศัพท์นำ ขายก๊อกน้ำนำ ร้านขายยาก็มีพี่น้อง ร้านขายโทรศัพท์ก็มี มีธนาคารนำพี่น้อง ธนาคารกสิกร มาเข้าไปเลาะดูข้างในสิมีหยังแหน่เยอะแยะ หมวกกันน็อกก็มีพี่น้องโลตัสนี่เยอะแยะเลย โอ้ สิเอาตัวใดเนาะ สีชมพูก็มีของเด็กน้อย เบียร์มีด้วยพี่น้อง เบียร์ หลายยี่ห้ออยู่ เบียร์สิงห์ เบียร์ลีโอ เบียร์ช้าง มีครบสูตร โอ้ ไวน์ก็มี ไวน์ก็มี มีเครื่องดื่มพี่น้อง เหล้า หลายอยู่ เหล้าก็ โอ้ แต่ เหล้ามีเยอะแยะพี่น้อง เลือกซื้อเอาเลย โอ้ มีไก่ มีพวกอาหารสดพี่น้อง มีไก่นำ เนื้อหมูพี่น้อง นี่คือเนื้อหมู โอ้ เป็นตาซื้ออีหลี
ได้ราคาขายส่งสุดถูก สินค้าที่ร่วมรายการได้แก่ สะโพกหมู หมูเนื้อแดง
ผักผลไม้ก็มีเยอะแยะเลย พาไปเบิ่งปลาหมึกพี่น้อง ปลาพี่น้อง ปลาทับทิม ปลานิล ปลาหมึก นี่ ปลาหมึกแบบนี้แซ่บพี่น้อง อร่อย ซื้อ 3 กิโล เพียง 99 โลเดียวก็ 139 บาทพี่น้อง แบบนี้มันก็แซ่บคือกันพี่น้อง คนแบบนี้เขาเฮ็ดย่างขายเด้ 98 บาท พวกย่างขายไม้ละ 10 บาท แล้วคลิปนี้จบส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามนำเด้อ เขยภูไทขอลาก่อน